เคยเจอปัญหาเวลาทานข้าวอยู่ดีๆเคี้ยวไปเคี้ยวมามีอาการเหมือนขากรรไกรมันค้างอยู่ตลอดเวลาแบบนี้กันบ้างไหมครับใครที่มีปัญหานี้อยู่คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับมีเรื่องของอาการปวดที่บริเวณขากรรไกรมาฝากกันครับวันนี้คนที่มีปัญหาเวลาเคี้ยวอาหารเยอะๆเนาะแล้วก็เกิดปัญหาว่าเหมือนมันปวดที่ขากรรไกรแล้วว่าปิดปากไม่สนิทเหมือนเคี้ยวอาหารก็ขากรรไกรมันจะค้างอยู่ตลอดเวลาอาการพวกนี้มันเป็นปัญหามาจากข้อต่อที่บริเวณขากรรไกรครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะจัดการทำกายภาพบำบัดหรือว่าบริหารตัวเองดูแลตัวเองกันแบบไหนกันครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการรักษานะครับเราก็ต้องมาดูเรื่องของปัญหาตำแหน่งที่มันมีปัญหาก่อนเนาะถ้าเรามาดูทางด้านข้างนะครับเราจะเห็นข้อต่อข้อต่อหนึ่งนะครับอยู่ที่บริเวณเนี่ยแถวโหนกแก้มเราขึ้นไปขึ้นไปอยู่บริเวณหน้าหูเนี่ยเราลองเอามือวางนะเอามือแค่วางเฉยๆแล้วเราลองอ้าปาก แล้วก็ปิดปาก เราจะรู้สึกเลยว่ามันมีการขยับอยู่ตรงนั้นถ้ามันมีการขยับแสดงว่าตรงนั้นมันคือข้อต่อข้อต่อหนึ่งครับเราเรียกว่าข้อต่อขากรรไกรครับซึ่งถ้ามาดูที่โครงกระดูกนะเราจะมองเห็นตามนี้ครับเราจะเห็นกระดูกอยู่สองชิ้นด้วยกันนะกระดูกหลักๆเลยก็คือกะโหลกศีรษะนะครับแล้วก็กระดูกขากรรไกรตรงนี้ซึ่งผมดึงลงมาในลักษณะนี้อันนี้มันติดเลือดนะติดหลอดเลือดมันก็เลยดึงออกมาไม่สุดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีตัวกระดูกที่มันออกจากกันนะครับตัวนี้คือกระดูกขากรรไกรที่อยู่ข้างล่างตัวข้างบนคือกระดูกกะโหลกศีรษะข้อต่อที่มันเชื่อมระหว่างขากรรไกรกับกะโหลกศีรษะเนี่ยเราเรียกว่าข้อต่อขากรรไกรนะครับทำหน้าที่ในการ อ้าปากแล้วก็หุบปากนะครับมันจะอ้าปากในลักษณะนี้อ้าลงตรงๆนะครับแบบนี้อ้าปากแบบนี้อ่าแล้วก็ปิดปากแล้วสามารถที่จะเคลื่อนซ้ายขวาได้ด้วยในลักษณะนี้นะดูหน้าผมนะอ้าปาก ปิดปาก แล้วก็เคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวา แบบนี้นะครับดังนั้นเวลาที่เราเคี้ยวอาหารเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดการขยับที่บริเวณข้อต่อตัวนี้นะครับข้อต่อขากรรไกรตรงนี้บ่อยๆครับอาจจะมีการเคลื่อนหลุดออกจากข้อได้หรือว่าเวลาเคี้ยวอาหารที่มันแข็งเกินไปอาจจะทำให้มีอาการเจ็บที่บริเวณนี้ได้หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ขากรรไกรนี่มันเกร็งแล้วก็กางออกมาเลยทำให้ไม่สามารถกลับเข้ามาได้ซึ่งวันนี้เรามีวิธีการบริหารขากรรไกรมาฝากกันครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับถอดแว่นแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะต้องนวดก่อนครับเราจะนวดกล้ามเนื้อที่มันเกี่ยวกับตัวขากรรไกรครับวิธีการนะให้เรานะครับเอามือเนี่ยแหละครับวางไปที่บริเวณขมับเนาะแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นขยับลงประมาณสักสิบรอบแค่นั้นนะครับอาจจะหมุนเป็นวงกลได้บ้างนะแต่อย่ากดลงไปแบบนี้นะอย่ากดอย่างนี้นะเพราะว่าหลอดเลือดมันอยู่ตื้นมากเลยนะครับอยู่ตรงนี้ดูนะมันจะมีหลอดเลือดที่อยู่แถวบริเวณขมับแล้วก็กล้ามเนื้อด้วยเนาะดังนั้นเวลาทำทำแค่ยกเบาๆก็พออย่างนี้ขึ้นลงสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสัก สองสาม เซตก็ได้นะครับทำแบบนี้ก่อนอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเราจะเลื่อนลงมานะเลื่อนลงมามันจะอยู่ต่ำกว่าตัวกระดูกตรงนี้นะก็คือจากจากขมับเนาะเราเลื่อนลงมาบริเวณนี้หน้าหูหน้าหูหน้าติ่งหูนิดนึงหน้ารูหูลักษณะหนึ่งนะครับแล้วก็กดเข้าไปได้ครับอันนี้เรากดเข้าไปได้ นะครับกดแบบนี้เลยกดคลึงได้เลยอันนี้กล้ามเนื้อใหญ่มากแล้วก็ใช้สำหรับการเคี้ยวอาหารนะครับเราจะนวดอย่างนี้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับนวดให้ทั่วกล้ามเนื้อเนาะ เราอยากรู้ลายกล้ามเนื้อว่าเอ๊ะขอบเขตของกล้ามเนื้อนี่มันมากแค่ไหนวิธีการง่ายมากกัดฟัน เราจะเห็นกล้ามเนื้อนี้ปูดขึ้นมาเลย เราก็นวดรอบๆกล้ามเนื้อนี้ได้เลยนะครับ นวดเบาๆนะครับนวดเบาๆ ให้ทั่วนะครับแล้วก็ขึ้นไป นะครับแนะนำว่าให้นวดในลักษณะเป็นวงกลมเนาะคลึงคลึงเบาๆนะครับ นี่เราทำแบบนี้นะครับ ให้ได้สักประมาณสองนาทีให้มันทั่วกล้ามเนื้อแต่ว่าถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกมันเจ็บมากมันปวดมากเราก็ลดจำนวนเวลาลงอาจจะนวดสักประมาณหนึ่งนาทีหรืออาจจะนวดสักครึ่งนาทีก็ได้นะครับ หลังจากที่เรานวดตรงบริเวณขมับกับบริเวณกรามไปแล้วนะเรานวดต่อโดยการทำการอ้าปากร่วมด้วยนะครับเราจะกดเข้าไป พร้อมกับอ้าปากเบาๆ แล้วก็ปิดปาก แล้วก็อ้าปากแล้วก็คลึงเบาๆอันนี้จะโดนมากเลยนะถ้าใครที่มีอาการปวดที่บริเวณกราม หรือว่าขากรรไกรนะครับ ทำได้ พอเรานวดเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องทำอีกคือการบริหารครับวิธีการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะให้เริ่มจากท่าแรกเลยง่ายๆนะครับ ท่าเก็บคางครับคล้ายๆกับปวดคอเลยเนาะวิธีการก็เริ่มจากตัวตรงหลังตรงนะครับเปิดอกนิดนึงนะครับเก็บคางเข้าในลักษณะนี้ไม่ก้มคอนะ นับหนึ่ง สอง สามแล้วผ่อนทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราเก็บคางไปแล้วนะเราจะเพิ่มแรงเข้าไปอีกนะครับวิธีการก็ใช้การกดคางกดคางวิธีการทำแบบนี้ครับเก็บคางเข้าแล้วใช้มือแล้วกดเบาๆ นับหนึ่งถึงสามปล่อยทำ สามถึงห้ารอบนะครับ ก็จะทำอย่างนี้นะครับต่อเนื่องนะครับจะเป็นการขยับข้อต่อที่บริเวณขากรรไกรได้ดีครับสามารถไปปรับใช้ได้เลยเนาะต่อมาครับท่าที่สามครับเราจะทำการกัดฟันครับวิธีการกัดฟันของเราไม่ต้องกัดแรงนะไม่ใช่กัดแบบสีเหมือนลงสีขนาดนั้นนะเรากัดฟันเบาๆแล้วเอามือนะวางไว้ที่กล้ามเนื้อให้เรารู้สึกได้ถึงการเกร็งของกล้ามเนื้อครับโดยเราจะออกแรงกัดฟันเกร็งกล้ามเนื้อเหมือนเราจะทดสอบเอากล้ามเนื้อที่อยากรู้ตรงที่นวดนะครับเราจะกัดฟันค้าง นับหนึ่งนับในใจหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ผ่อนทำแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งเราสามารถจะเกร็งกล้ามเนื้อพวกนี้ได้ต่อไปเราจะเพิ่มความยากของมันโดยการทำงี้ครับเอามือมาลองใต้คางนะทีนี้เราจะอ้าปาก แต่ปากเราก็ปิดนะนะออกแรงเหมือนอ้าปากเลย ออกแรงเหมือนอ้าปากแบบนี้ แต่ว่าออกแรงดันมือเราครับแต่มือเราเนี่ยจะไม่ให้ปากอ้าเลยนะจะเกร็งสู้กัน แบบนี้นะครับทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ โอเคไหมครับประมาณนี้เนาะจะเริ่มเมื่อยแล้วนะเวลาทำพวกนี้มันจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ชับกล้ามเนื้อที่บริเวณใบหน้านะบางทีเผลอๆมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าเราเด่นแล้วก็ V shape ได้อันนี้ยังไม่มีงานวิจัยรองรับไม่ต้องเชื่อนะแต่ว่าไอตัวออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบๆกรามเนี่ยแบบนี้ไอ้รอบๆขากรรไกรแบบนี้ทำได้เลยนะครับต่อมาครับทีนี้เราจะออกแรงอย่างนี้ครับทำลักษณะปากแบบนี้นะ เหมือนปากเบี้ยวเลยไหมแต่เราใช้มือนะเป็นตัวไกด์นะครับสมมุติว่าเราจะไปทางนี้เนาะ อ่ะให้ลองทำนะครับไปตามก่อนนะอันนี้คือไปตามยังไม่มีแรงต้านผมจะทำสองแบบนะแบบแรกคือไปตามแบบที่สองคือมีแรงต้านเนาะไปตามทำอย่างนี้ครับ เวลาทำไปตามเนาะก็ทำค้างไว้ประมาณสักหนึ่ง สอง สามแล้วก็เปลี่ยนทิศ แบบนี้ไปเรื่อยๆสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเนาะซ้ายขวานับเป็นหนึ่ง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต พอทำเสร็จแล้วเราจะเพิ่มความแข็งแรงเขาครับอีกเซตหนึ่งโดยการทำงี้ครับเราจะออกแรงต้านแล้วนะสมมุติว่าผมจะทำปากไปด้านนี้แต่ผมจะดึงมือกลับมาสวนทางเนาะเช่น แล้วก็จะทำปากไปทางด้านนี้ แต่เราไม่ต้องทำแรงมากนะเอาสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พออย่าทำแรงมากครับเดี๋ยวเกร็งอย่างจะไปอย่างนี้เนาะเราก็จะออกแรงดึงกลับมา ทีนี้จะไปด้านนี้บ้างเราก็จะออกแรงใช้มือนะดันกลับมาด้านนี้ เหมือนจะออกแรงต้านกันตลอดเวลา แบบนี้แบบนี้เริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> ลองเอาไปใช้ดูครับก็จะเป็นการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อรอบๆกรามเรานะครับกรณีที่แบบมันตึงมันปวดเราก็เน้นการคลายกล้ามเนื้อนวดนะครับหรือยืดกล้ามเนื้ออย่างที่สอนแล้วก็อย่าลืมเพิ่มความแข็งแรงเขาด้วยถ้าเราเพิ่มความแข็งแรงได้บ่อยๆอาการกรามค้างพวกนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆครับทำแบบนี้บ่อยๆช่วยได้เยอะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการเคี้ยวเนาะเวลาเคี้ยวเนี่ยรู้สึกว่ากรามมันค้างตลอดเวลาหรือว่าเวลาจะเคี้ยวรู้สึกมันมันกึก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 ตลอดเวลาเนี่ยลองเอาไปใช้ท่านี้นะครับมันจะเป็นวิธีการบริหารเพิ่มความแข็งแรงนะครับแนะนำให้ทำอย่างน้อย ต่อเนื่องกันเลยนะครับประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะอาการจะค่อยๆดีขึ้นโดยอาการพวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าอาการของกล้ามเนื้อของเอ็นบริเวณรอบข้อเนี่ยมันมีปัญหามากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันมีการอักเสบมีอาการปวดร่วมด้วยแนะนำว่าอาจจะต้องไปพบแพทย์หรือทันตแพทย์นะครับเพื่อตรวจดูสาเหตุปัญหาที่แท้จริงนะว่าอาการมันเป็นอย่างที่ผมบอกไหมหรืออาจจะเป็นอาการอื่นหรือเป็นอาการของโรคอื่นก็ได้นะครับดังนั้นวิธีการพวกนี้เนี่ยต้องตรวจให้ละเอียดเพิ่มขึ้นถ้าเผื่ออาการมันไม่ดีขึ้นแต่ถ้าใครที่มีอาการพวกนี้เพียงเล็กน้อยเนี่ยเราสามารถจะบริหารแล้วก็ดูแลตัวเองแบบที่สอนได้เลยหรืออาจจะพบนักกายภาพบำบัดก็ได้ครับเพื่อจะช่วยไกด์หรือช่วยดูที่ว่าไอ้วิธีการเกร็งกล้ามเนื้อแบบที่บอกเนี่ยมันถูกไหมแล้วมันทำถูกมัดไหมนี่ก็ช่วยได้นะครับลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันดูนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า TikTok นะครับ search หาคำว่าบัณฑิตกายภาพนะครับก็จะขึ้นคำนี้ขึ้นมานะครับส่วนทาง ไลน์ นะครับใน LINE VOOM ท่านก็สามารถจะติดตามคอนเทนต์ที่เราอัปเดตสม่ำเสมอได้ทาง ไลน์ บัณฑิตฟิสิโอนะครับใส่แอดเข้าไปด้วยนะครับแอดบัณฑิตฟิสิโอครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ